สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงนะฮะ3คู่นะฮะ อ่ะนะครับไปที่สูงครึ่งแรกนะครับ คู่ PSV ไฮโอเพนกับเซบีย่านะฮะ ไม่ต้องดูสถิติไม่ต้องดูฟอร์มไม่ต้องดูอะไรเลยครับ ว่ากันด้วยราคาน้ำล้วนๆเลย แล้วกล้าพูดเลยว่า ช่องนี้ช่องเดียวนะฮะที่จะมาให้บอลกันแบบราคาน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่พูดเรื่องอื่นเลย นะครับ ไปดูที่สูงเต็มเกมนะฮะจ่ายที่ 0.92 ฝั่งนะ 0.92 ฝั่ง แล้วก็ครึ่งแรกจ่าย 0.92 ฝั่ง โอ้โห เป๊ะเลย ราคา 0.92 ฝั่งนะครับ คือแบบเจ้ามือมาฝั่งไหนอ่ะ เจ้ามือก็กินค่าน้ำนะ บอลแบบนี้เจ้ามือกินแค่ค่าน้ำนะครับ เจ้ามือเขาไม่สู้ราคา ฉะนั้นมองว่าแบบเนี้ย โอกาสมาสูงมากกว่าต่ำ เพราะว่าเจ้ามือ เขามองไม่ออกนะว่าบอลมันจะออกอะไรสกอร์เนี่ย เขาเลยจ่าย 0.92 ฝั่ง เพราะว่าแทงสูงก็ได้เยอะ แทงต่ำก็ได้เยอะ แทงสูงได้ 97 บาท100ได้ 97 บาท แทงต่ำ100ได้ 93 บาท ได้เยอะ เจ้ามือเขากินแค่ค่าน้ำบอลแบบเนี้ย มองว่าคู่นี้นะฮะ นี่ครึ่งแรกมีสกอร์นะฮะ ใส่ไปเลย 2,000 นะครับ อ่ะ 2,000 นะฮะ นี่ตัวแรก ตัวที่ 2 นะฮะ ไปดูคู่โมนาโกนะฮะ กับเลเวอร์คูเซ่น สูง2ครึ่งควบ3นะน้ำ 0.9 โดยเฉพาะสูตรผมนะฮะ เวลาแทงสกอร์สูงผมจะชอบแทง 0.92 ฝั่ง นี่คือสูตรส่วนตัวเลยนะครับ คนอื่นมาพูดแบบนี้แม่งลอกผมหมดอะบอกเลยนะครับอ่ะนะครับ 0.92 ฝั่ง2ครึ่งควบ3นะ มาดูครึ่งแรกนะฮะ จ่าย 1.71 ไปหาดูได้เลยครับไอ้พวก2ครึ่งควบ3เนี่ย จ่ายแบบนี้น้อยมากนะฮะ เนี่ยเห็นปะ2ครึ่งควบ3นะฮะ จ่าย 0.79 โอกาสที่จะมีสกอร์ก็มีแต่ไม่มากเท่าคู่โมนาโกกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ได้น้ำน้อยหน่อยหายไป 29 ตังค์ช่างแม่งนะฮะ ไม่สนใจเราเน้นเอาเงินนะครับ แล้วก็เลยมองว่าคู่นี้นะฮะมีสกอร์นะคู่นี้มีสกอร์จากการที่เจ้ามือไม่สู้สกอร์สูงแล้วนะครับ แล้วราคาสกอร์ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยก็เปิดไม่เต็มนะก็เปิดแบบ เหมือนจะไม่ยิงอ่ะเปิดแบบเหมือนจะไม่ยิงเพราะว่าแทง100เสีย 82 บาทได้100นะเจ้ามือยอมเสียไปเลยนะฮะ18 ตังเลย แต่มาดูครึ่งแรกเนี่ยเจ้ามือก็จ่ายไม่เยอะ นะมาดูสูง 1 ลูกเนี่ยเจ้ามือก็จ่ายไม่เยอะจ่ายแค่ 71 บาท แต่พอมาดูลูกควบเนี่ยเรทหนึ่งแม่งห่างกันมานับนะจาก 71 บาท บวกเข้าไปอ่ะ18อ่ะเอ้ยไม่ใช่นะฮะจาก 29 บวกเข้าไป 18 50 กว่าบาทเลยระยะห่างนะฮะที่จะได้เงินกับเสียเงิน ฉะนั้นมองว่าคู่นี้นะฮะครึ่งแรกมีโอกาสยิงสูงเพราะว่าเจ้ามือในเรทหนึ่งลูกเจ้ามือไม่สู้ราคาใส่ไปครับ ก็บอกเลยนะฮะการวิเคราะห์แบบ มาพูดกันเรื่องราคาน้ำแบบนี้ไม่มีใครนะผมคนเดียวนะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นราคาสูตรเลยนะครับไม่เคยบอกที่ไหนนะไม่เคยบอกที่ไหนเลยก็ฝากให้คนดูนะฮะช่วยดูแล้วก็ศึกษาไว้นะฮะนี่เลยนะฮะคู่บาเซิลนะครับกับแทฟซอนสปอร์คู่นี้นะครับดูยังไงนี่เลย 0.952 ฝั่ง นะครับน้ำ 0.9 เหมือนเดิมนะฮะน้ำ 0.9 ไม่เล่นนะไม่ชอบเต็มเกมชอบครึ่งแรก มาดูครึ่งแรกน้ำ 0.92 ฝั่งจะสังเกตได้เลยเวลาผมแทงสูงครึ่งแรกผมจะดูน้ำ 0.9 เป็นหลักนะ 0.92 ฝั่งเป็นหลักทั้งต่ำทั้งสูงนะฮะแล้วทีนี้มาดูน้ำที่3นี่จ่ายไม่ถึง 6.0 เลยนะฮะจ่ายแห้งๆเลย ยิง 1-0 ปุ้ง นะครับสมมุติแทงเลทนี้นะยิง 1-0 ปุ้งยิงเม็ดหนึ่งปุ้งได้ครึ่งแล้วเจ้ามือจ่ายแค่นิดเดียวเองเอา59หาร2เท่าไหร่ได้เป็น20ตีไป 27.5 27 แทง100ได้27ได้27.50 สตางค์นะจ่ายน้อยมากฉะนั้นมองว่าเจ้ามือเลทครึ่งควบเนี่ยเจ้ามือไม่สู้แล้วเจ้ามือเลยจ่ายแค่นี้ไปดูในคู่อื่นที่แบบราคาเหมือนกันนะฮะ 0.92 ฝั่งเลท1ลูกมาดูคู่เลพอสนันเนี่ยเห็นปะจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยเห็นปะยิงปุ้งเนี่ยจ่าย6 63 ตังค์ห่างกัน4ตังค์เลยนะแสดงว่าคู่นี้ เล่นลำบากเล่นเหนื่อยเจ้ามือรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเลยกล้าจ่ายแพงส่วนคู่นี้เจ้ามือจ่ายน้อยๆเอาง่ายเทคนิคแทงผมนะครับสูงครึ่งแรกเจ้ามือจ่ายน้อยแสดงว่าเจ้ามือยอมนะฮะ ง่ายๆเลยเจ้ามือจ่ายน้อยคือเจ้ามือยอมฉะนั้นคู่นี้ สูงครึ่งแรกนะฮะครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ3คู่นี้นะฮะเอาไปแยกเต็งเดี่ยวทำสเต็ปอะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะเรื่องของคุณเลยตามสบายแต่ที่สำคัญนะฮะผมมีกลุ่ม VIP นะผมมีกลุ่ม VIP พาบวกนะฮะอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ นะอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับนี่กลุ่มนี้เลยนะฮะ กลุ่มนี้เลยนะฮะกลุ่ม VIP นะฮะ รายละเอียดการเข้ากลุ่มอยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ในนั้นจะให้บินแล้วก็จะมาว่ากันด้วยสอนดูราคาน้ำล้วนๆเลยครับ เป็นช่องเดียวนะครับแล้วก็กล้าพูดเลยว่าผมอ่ะคนเดียวที่ให้ดูราคาน้ำเป็นหลักไม่ใช่มาพูด head to head แล้วก็มาสรุปให้ทีมใหญ่ๆครับผมอ่ะตามนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ